หัดยิ้มเข้าไว้ แม้ว่าในใจจะเป็นอย่างไรก็ตาม หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตคนเรานั้น ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน มีความบังเอิญ มีความตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตของคนเรา เพื่อน คนรอบข้าง รวมทั้งในเรื่องของความรัก ในขณะที่เราได้คิดถึงคนคนหนึ่ง นึกถึงตลอดเวลา เขาคนนั้นที่เราคิดถึง อาจจะคิดถึงคนอื่นอยู่ก็ได้ แต่ในบางครั้งก็อาจจะมีคนคิดถึงเรา โดยที่เราไม่ได้ใส่ใจหรือสนใจเลยเช่นกัน ในบางครั้งก็ได้ฝันไปคนเดียว มันก็ยังดีกว่าที่เราได้รับรู้ความจริง ว่าสิ่งที่เราคิดทั้งหมดนั้น มันคือความฝันของเราเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้น จงอย่าแปลกใจกับคนบางคนที่เลือกจมอยู่กับความฝันและความรู้สึกของตัวเอง มากกว่าการที่ได้รับรู้ถึงความจริง การที่ตัวเรานั้นไม่ได้เป็นที่หนึ่งในใจของเขา นั่นไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า เราอาจจะเป็นที่สอง เป็นที่สาม หรือเป็นที่สิบในใจเขา ก็ให้คิดไว้ว่า มันยังดีกว่าที่เราไม่มีความสำคัญอะไรในใจของเขาเลย แต่โปรดจำไว้เถอะว่า หากหัวใจของคุณยังไม่ร้องไห้ออกมาดังๆ พร้อมกับคำพูดกับตัวเองว่า ฉันเหนื่อยเหลือเกินแล้ว โปรดห้ามใจเถอะ ก่อนที่ฉันจะอ่อนล้าไปกว่านี้ ก็จงชอบต่อไปเถอะ การรักใครสักคนไม่ต้องการความพยายาม การตัดใจต่างหากที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากมาย ลองชั่งน้ำหนักในใจเราดูสิว่า ความสุข ยามที่คุณได้สบตาเขา กับความทุกข์ ยามที่คุณต้องคอยหลบตาเขา อันไหนมันหนักหนากว่ากัน อย่าโทษตัวเอง ที่มาเจอเขาสายเกินไป อย่าโทษเขาที่ไม่มีใจให้ อย่าโทษโชคชะตาที่ทำให้เราพบกัน แต่ไม่ได้ทำให้เราใจตรงกัน แต่จงยิ้มให้กับตัวเอง ที่อย่างน้อย ถึงจะพบกับเขาคนนั้นสายเกินไป แต่ก็ยังได้พบยิ้มให้เขา ถึงจะไม่ได้ใจเขามา แต่ก็ยังได้รับหัวใจของเราไป ยิ้มให้กับโชคชะตา ที่ยังทำให้เราได้รู้จักกัน คุณควรจะดีใจด้วยซ้ำที่ครั้งหนึ่ง คุณได้เจอคนที่คุณอยากเก็บรอยยิ้มของเขาไว้คนเดียว คนที่คุณใส่ใจกว่าตัวคุณเอง คนที่ทำให้คุณหัวเราะและร้องไห้ได้มากมาย คนที่เห็นเพียงรอยยิ้มของเขา ก็สามารถเปลี่ยนวันที่หม่นหมอง ให้กลายเป็นวันที่สดใสได้ เท่านี้มันก็เพียงพอแล้วไม่ใช่หรือ แค่การได้เห็นคนที่เรารัก ได้หัวเราะ อยู่กับใครสักคนที่เขารักมากที่สุด นั่นแหละคือความสุขของการได้รักอย่างจริงใจ อย่าเอาแต่ทำงานหนัก เพราะเงิน จนลืมครอบครัว ลืมสุขภาพ ไม่ใช่ว่าคุณ หรือใครก็ตาม ที่ทำงานหนัก สละเวลา ที่มีเพื่องานให้ได้เงิน ให้มีฐานะที่ร่ำรวยขึ้น แต่ในบางที ตัวคนก็กลับลืมไปว่า แท้จริงแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าเงิน นั่นก็คือ ครอบครัว คือพ่อแม่และสุขภาพ คุณอย่าหวังที่จะทำงานหนัก เพื่อหวังความสำเร็จในด้านของเงิน โดยที่ไม่นึกถึงด้านอื่นๆ สิ่งที่ตามมาที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งแรกนั้นคือสุขภาพที่แย่ลง หากวันใดวันหนึ่ง เมื่อคุณทำงานหนักมาก จนป่วยขึ้นมา ถึงขั้นไม่มีเวลาที่จะไปหาหมอดูแลตัวเอง แต่ก็ยังต้องทนทำงานต่อ มองว่าไม่มีเวลา ท้ายที่สุดแล้ว คุณจะมีแค่เวลาที่แท้จริงในห้องผู้ป่วย อยากยกตัวอย่างว่า คนสมัยก่อนที่เขาทำงาน เขาเก็บเงินเอาไว้ใช้ในตอนแก่ แต่คนในยุคปัจจุบันนี้ เราจะเห็นได้ชัดว่า เขาทำงานหาเงินเพื่อสะสมทรัพย์สมบัติแย่งชิงแข่งขัน บางคนก็มีมากจนเกินพอใช้แล้ว แต่ก็ยังไม่หยุดนะ สุดท้ายก็ต้องเอาเงินเก็บที่หามาได้มากมาย มาไว้เพื่อรักษาตัวเอง ฉะนั้นถ้าเราอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ต้องระวังไม่ทำงานจนลืม การดูแลร่างกาย ทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดนั้นก็คือ ตัวคุณเอง ร่างกายของคุณเอง สุขภาพของคุณเอง เมื่อในวัยทำงาน คุณเคยใช้สุขภาพของคุณแบบเปลืองมากๆ เพื่อให้ได้เงินมา พอมาถึงตอนปลายของชีวิต คุณจะพบว่า ต่อให้มีเงินร้อยล้านหรือพันล้าน ไม่ช่วยให้รักษาโรคเบาหวานที่สะสมมาเป็นสิบปีหายไปได้หรอก ต่อให้มีบ้านหลังใหญ่ ไม่ช่วยให้ความทรมานจากโรคเข่าเสื่อมหมดไป ต่อให้มีรถหรูราคาแพงๆ ไม่ช่วยให้โรคมะเร็งรักษาได้ ลำดับแบบง่ายๆ ลงมาจะพบว่า เงิน เวลา และสุขภาพ แบบนี้เรียกว่าเข้าใจผิดกัน ยังใช้ชีวิตแบบประมาทอยู่ ระดับความสำคัญที่ถูกต้อง มันจะต้องเป็นสุขภาพ เวลา แล้วเป็นเงิน มันไม่แปลกที่วันนี้ คุณจะโหมทำงานอย่างหนัก แต่ก็มีขอบเขตที่จะหยุด เพื่อให้สมดุลกันบ้าง สิ่งที่แปลกคือ คนส่วนใหญ่ยังโหมทำงานอย่างหนัก และไม่สนอะไร นอกจากเงิน ทั้งๆที่รู้ว่า ตอนจบ คุณก็จะรู้ว่าอย่างไร รวยหรือไม่รวย ยังไม่รู้ไม่แน่นอน แต่ความแก่และสุขภาพที่ถดถอยลงทุกวันมาแน่ คนที่ประสบความสำเร็จที่แท้จริงแล้ว ไม่ใช่คนที่มีเงิน แต่เป็นคนที่ใช้สุขภาพ เวลาไปแลกเงิน ได้คุ้มค่าที่สุด มีเวลาและสุขภาพ เหลือมากพอ เพื่อจะใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เรารัก ในแบบที่มีเงิน และคุณภาพชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกันได้